นี่คือ Siren Head หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และสามารถทำให้แก้วหัวคุณแตกได้ด้วยพลังคลื่นเสียงที่โคตรน่ากลัว และในวันนี้ผมจะเปลี่ยนจาก Siren Head ที่มีขนาดโหดอยู่แล้ว ให้โหดขึ้นไปกว่าเดิมอีก ทั้งหมดทั้งมวลนี้เพียงก็เพราะว่าจะมาแกล้งพี่ชายของผมคือพี่ทศโสพลคนนี้ และถ้าใครคิดว่าพี่ทศจะต้องไม่รอดจากแน่นอนเขียนหนึ่งมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ และที่สำคัญพวกคุณอย่าลืมกดไลค์กันมาคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแล้วไปดูกันเลย แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราจะต้องเริ่มจาก Siren Head ตัวที่มีขนาดเล็กที่สุดคือ Siren Head Level 1 ซึ่งดูบล็อกของมันสิมันเล็กมากๆเลยอะพวกคุณเห็นไหม แต่ว่าในคลิปนี้เรามี Siren Head มากถึง 4 เลเวลเลยอะแล้วดูความใหญ่ของมันสิมันโคตรใหญ่เลยนะเว้ย พวกคุณจะต้องรอดูให้จบคลิปนะครับว่า Siren Head ตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะใหญ่และน่ากลัวขนาดไหนอะฉะนั้นเนี่ยเรามาเริ่มจากเลเวล1กันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งวิธีการที่จะสร้าง Siren Head Level 1 ได้ พวกคุณจะต้องกดไลค์มาตอนนี้นะครับ และ Siren Head มันก็จะโผล่มาภายใน3วิข้างหน้า 3 2 1 oh my god พวกคุณดู Siren Head ตัวแรกสิโคตรตัวเล็กอะแต่ว่ามันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ เป็น Siren Head ที่ถูกสร้างมาจากบล็อก Nether Brick อะแล้วก็มีลวดต่างๆ แบบเหมือนเป็นแบบเป็ดเลยอะเหมือนเป็นเป็ดบ้านเราเลยเว้ยถ้าเกิดเทียบกับพี่ทศเนี่ย ซึ่งขนาดของตัวพี่ทศก็เท่าขนาดของตัวจินใช่ปะแล้วเทียบกับ Siren Head ตัวแรกแค่นี้ก็ใหญ่แล้วว่าโคตรโหดเลย และซึ่งวิธีที่เปลี่ยน Siren Head ตัวนี้ให้เป็นไอเทมสุดโหดนะครับก็คือพวกคุณก็จะต้องกดไลค์มาเหมือนกันภายใน3วิข้างหน้า 3 2 1 oh my god และตอนนี้ Siren Head Level 1 ก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นไอเทมสุดโหดแล้วพวกคุณดูสิ ซึ่งก็จะมีเป็นตัว Siren Head ปกติเลยนะครับ ดูความน่ากลัวของมันนะแล้วก็มีเป็นหมอกด้วย รวมไปถึงเป็นแผ่นเสียง Siren Head ที่ถ้าเกิดพวกคุณฟังแล้วเนี่ยเลือดจะต้องออกหูอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าถึงเวลาที่จะต้องเดินทางไปแกล้งพี่ทศแล้วแหละไปกันเลยดีกว่าไปเลย
รู้ไหมเอ่ยรู้ไหมเอ่ยใครรู้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกตอนนี้เลยนะแล้วมาดูกันว่าถูกหรือเปล่าใช่เลยครับทุกคนมันก็คือเจ้าตัว Siren Head ซึ่งเดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปก่อนนะฮะใช้เจ้านี่นะฮะปีนขึ้นไปฮะไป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 ดูกันดีกว่าว่าณตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงคือผมต้องหวังเลยว่าการที่เราสร้างรูปปั้นมาอย่างเงี้ยจะไม่ได้แบบว่าไปลบหลู่เจ้า Siren Head ทำให้มันเกิดออกมาจริงๆแล้วเราก็จะโดน Siren Head กินอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะมันมีปากว่านะ Siren Head เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปอีกเดี๋ยวเราขึ้นไปอีกไปดูเจ้าแบบส่วนโทรโข่งของ Siren Head หน่อยเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเราขึ้นไปข้างในฮะว่ามันจะเป็นอย่างไรนี่นะฮะหุยทำไมไม่ถึงมีสีแดงด้วยทุกคนสีแดงนี่มันคืออะไรอะหรือว่ามันเพิ่งกินซอสมะเขือเทศมาหรือเปล่าฮะมันเลยข้างในมันมีความเปื้อนซอสอันนี้ก็อาจจะเป็นฟันของมันนะครับทุกคนโอเคแล้วตรงนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนสุดแล้วฮ่าฮ่า
และตอนนี้เราก็ถึงบ้านของพี่ทศแล้วนะครับ ซึ่งพี่ทศอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้เนี่ย โอ้ my god ตอนนี้มันกับว่ากำลังสร้างรูปปั้นของ Siren Head อย่างนั้นหรอ โอ้โห ไปลบหลู่ Siren Head ซะแล้ว เดี๋ยวต้องเจอดีแน่เพราะว่าไอเทมแรกที่เราได้มาเนี่ยก็คือหมอกเว้ย ซึ่งถ้าเกิดเราลองใช้หมอกเนี่ย มันก็จะมีสิ่งนี้เกิดขึ้น โอ้ my god ตอนนี้ทุกอย่างของเรามันได้ทำการเปลี่ยนไปเป็นหมอกเหมือนในหนัง Siren Head แล้วว่าดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่พศแล้วบ้างตอนนี้
เฮ้ยทุกคนแย่แล้วทำไมถึงมีหมอกลงมาหรือว่าผมจะไปลบหลู่เจ้า Siren Head จริงๆเหรอเนี่ยหวังว่ามันจะไม่มาจริงๆนะทุกคนตัวใหญ่ขนาดนี้มันเดินติดต้นไม้ติดภูเขาหมดอะทุกคนนะเฮ้ยแย่แล้ว
และหลังจากที่เราเปิดหมอกเนี่ยบรรยากาศมันก็จะต้องน่ากลัวขึ้นไปใช่ปะและซึ่งวิธีทำให้บรรยากาศมันน่ากลัวขึ้นไปกว่านี้อีกเนี่ยเราจะทำการขุดลงไปข้างล่างใต้ดินแบบนี้นะครับแล้วก็เอาบล็อกแผ่นเสียงเนี่ยใส่เสียงเพลงของ Siren Head แบบนี้เลยลองฟังดู โอ้ my god คุณได้ยินเสียงเพลงนี่ปะ มันโคตรน่ากลัวเลยอะแล้วอู้เสียงเพลงน่ากลัวมากเลยอะดูสิว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับพี่ทศแล้วบ้างตอนนี้เนี่ย
เฮ้ยแล้วทีนี้มันมีเสียงของ Siren Head มาทุกคน มันจะเกิดอะไรขึ้นกับผมแล้วเนี่ย อุ้ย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 น่ากลัวน่ากลัว แย่แล้วมันอยู่ไหนอะ
และตอนนี้ก็ดูเหมือนกับว่าพี่ทศจะได้ยินเสียงของ Siren Head แล้วนะครับซึ่งดูดิโอ้ตกใจใหญ่เลยนะเนี่ยและไอเทมต่อไปที่เราจะไปแกล้งพี่ทศก็คือเป็น stick ไม้เปล่าๆซึ่งมันไม่มีทางเป็น stick ไม้เปล่าๆอย่างแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดดูชื่อเนี่ยมันคือรอยเท้าของ Siren Head เว้ยซึ่งถ้าเกิดเราวางมันก็จะเป็นแบบนี้เกิดขึ้นพวกคุณดูเห็นปะเป็นรอยเท้าของ Siren Head อะเราจะทำการไปวางแกล้งพี่ทศบริเวณแถวๆนี้ดูแล้วดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่ทศบ้างและตอนนี้จินก็ทำการกลายเป็นล่องหนแล้วนะครับซึ่งพี่ทศไม่มีทางเห็นจินได้อย่างแน่นอนเรามาดูสิว่าพี่ทศอยู่ไหนตอนนี้เนี่ยโอ้
เมื่อกี้ทีนี้มันน่ากลัวมากเลยทุกคนได้ยินเสียงกันไหมหรือผมได้ยินไปคนเดียวไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นไปได้นะแต่ว่าทุกคนผมว่าตอนนี้เราลงไปข้างล่างก่อนดีกว่าว่าอยู่ข้างบนนี้ไม่น่ารอดแล้วอ่ะเพราะว่าเราดันไปลบหลู่เจ้า Siren Head เข้าให้แล้วนะครับทุกคนไปลงไปข้างล่างดีกว่าลงลงลงเดี๋ยวจะโดนปัดตกลงมาได้อะ เฮ้ยผมไม่ได้วางเอาไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วนั่นคืออะไรอ่ะทำไมถึงเป็นอย่าง เฮ้ยทุกคนมัน อุ้ยมันเป็นรอยเท้าของ Siren Head ทุกคนแต่ว่าทำไมผมถึงไม่เห็นตัวมันน่ะแล้วมันมีรอยเท้าได้ยังไงอะเฮ้ยดูเฮ้ยอะไรหรือว่ามันจะมาเป็นวิญญาณก่อนโอ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงหลงแล้วเนี่ยเฮ้ยหนีเข้าไปในบ้านดีไหมดีเข้าไปในบ้านโอ้ไม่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 เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวนะเหมือนกับว่าตอนนี้พี่ทศจะถูกลอยทับ ถูกรอยเท้าทับตายแล้วเนี่ย โอ้ my god ผมว่านะตอนนี้ผมจะทำการเข้าเซิร์ฟมาแล้วไปคุยกับพี่รถดีกว่าเดี๋ยวสิว่าพี่รถจะกลัวจะสติแตกขนาดไหนอะซึ่งตอนนี้พี่รถอยู่ไหนเนี่ยขอไปดูซิว่าอยู่ตรงไหนอะอุ้ยนี่ไงพี่รถอยู่นี่
ฮะเอาจินแย่แล้วหนีเข้ามาในบ้านก่อนเร็ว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 
เอาหนีไปไหนอะเอา
หนีเข้ามาหนีเข้ามาหนีเข้ามา
โอ้ยทำไมบ้านพี่มันโล่งจังเลยเนี่ย
อยู่กำลังก่อสร้างกำลังก่อสร้างคือเมื่อกี้เนี่ยพี่อะสร้างอะไอ้รูปปั้น Siren Head อะเห็นป่ะข้างนอกอะอันนึงตรงนั้นน่ะจินตรงนั้นน่ะ
ไหนพี่พาจีนไปดูหน่อยได้ปะ
เออได้ไปแต่ต้องระวังนะจินเพราะว่าเมื่อกี้พี่สร้างอยู่ดีๆอ่ะแล้วทีนี้เว้ยมันก็มีหมอกลงแล้วก็มีเสียงเพลงแล้วดูดิดูตรงนี้ดิจินมันเป็นรอยเท้าของ
โอเค
Siren Head โอ้ยเป็นรอยเท้าของ Siren Head เว้ยจินดู
โอ้จริงจังวะเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะพี่หลอนหรือเปล่าเนี่ยพี่ไปกินยาพิษมาหรือเปล่า
ไม่เมื่อกี้พี่ก็ไม่ได้เก็บเห็ดหรือเก็บอะไรกินนะ อุ้ยแล้ว เฮ้ยอย่าแล้ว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 หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วทำไมถึงจินถึงกลายเป็น Siren Head ไปได้อะเฮ้ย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 หรือว่าที่แท้คือจินเมื่อกี้คือจินตัวปลอมหมอทุกคนแย่แล้วแย่แล้วปิดประตูปิดประตูโอ้โหเมื่อกี้ทำลายประตูทิ้งด้วยนี่แน่อุ้ยอุ้ยเกือบไปเกือบไปอุ้ย Siren Head มันแปลงตัวมันแปลงปลอมตัวเป็นจินมาหลอกผมอะทุกคนดูน่ากลัวมากเลยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเริ่มทุบแล้วมันเริ่มทุบแล้วจะพังได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีอะเจอเฮ้ยอะไรอะมันเกิดอะไรขึ้นอะบ้านสั่นเหมือนกับว่าจะมีเสียงฟ้าผ่าบ้านผมพังหมดโอ้ยมันเข้ามาในบ้านแล้วเข้ามาในบ้านแล้วหนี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 เฮ้ยอย่าเข้ามาโอ้ยไกลมากไกลมาก หนีวิ่งเข้าป่าแล้วเข้าวิ่งเข้าป่าแล้วเข้าโคน Siren Head ทำบ้านผมพังหมดแล้วอะดูดิแล้วนั่นมันกำลังมาแล้วอย่างช้าๆแล้วตัวมันเองก็ระเบิดแล้วก็ค่อยๆตามมานี่เป็นเพราะว่าผมไปสร้างรูปปั้นลบหลู่ Siren Head จริงๆเหรอเนี่ยวิ่งหนีเข้าป่าก่อนวิ่งหนีเข้าป่าก่อนเร็วเข้า โอเคทุกคนหนีข้ามฟากข้ามมาอีกฝั่งแล้วช่วยโอ้โหมันว่ายน้ำได้ด้วยเหรอ Siren Head อะได้แล้วได้แล้วทุกคนวิ่งไปวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อต้องหาที่หลบภัยผมเชื่อว่าแถวๆเนี้ยมันจะต้องมีตรงนี้อุ้ยไม่นั่นโอ้โหลงไปนี่น่าจะตุยกว่าเดิม <laughs> วนวิ่งไปข้างหน้าดีกว่าเอ้ยนั่นอะไรอะนั่นมัน โว้ทุกคนมีปราสาทอยู่ตรงนี้โอเคครับนี่แหละเข้าไปตรงนี้ปิดประตูมันไม่มีทางที่จะเข้ามาได้อย่างแน่นอนนะฮะปราสาทใหญ่ขนาดนี้โอเคโอ้ยโอเคผมว่าตอนนี้เรารอดแล้วล่ะหนีจากเจ้าตัว Siren Head ได้แล้วนะครับ <laughs> โอ้ยเจ้าตัว Siren Head มันเข้ามาไม่ได้หรอกทุกคน เฮ้ยนั่นทำไมถึงตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วเดี๋ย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 วโอ้ยขี่ม้าได้ไหมโอ้ยม้าไม่อยากขึ้นไม่อยากให้ขี่แล้วนี่มันไปไหนแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าเกิดมันเข้ามาได้อันนี้คือน่าจะเป็นปัญหาหน่อยอุ้ยมันเดินรอบๆโอ้ยโอ้ยลบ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 โอเคเดี๋ยวตุยเดี๋ยวตุยวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคหวังว่ามันจะยิงเราไม่ได้นะมันจะโผล่มาตรงนี้ไหมเนี่ยอย่านะ เจ้า Siren Head โอ้มาแล้วได้ไงได้ไงโอ้ยโอ้ยหลบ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 ตีตีวิ่ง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  ระวัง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 ตัวมันเริ่มเลยว่ะโอเคที่ตรงนี้มันอาจจะหาเราไม่เจอก็ได้นั้น ระวังทุกคนระวังโอ้ยมันเห็นแล้วนี่มันจะรู้ได้ไงอะรู้ได้ไงโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วรู้ได้ไงว่าเราอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะตอนนี้ผมว่าเราตัวใหญ่มากแล้วใช่ปะแต่ว่าปราสาทของพี่ทศเนี่ยมันใหญ่เกินไปทำให้ผมไม่สามารถเข้าไปข้างในได้อะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถึงเวลาสำหรับ Siren Head Level ที่ 2 แล้วซึ่งตัวใหญ่กว่านี้อีกไปกันเลยดีกว่าไปเลยและสำหรับ Siren Head ตัวที่ 2 ผมคิดว่าจะสร้างเป็น Siren Head จากปกติที่เป็นโทรโข่งใช่ปะผมจะเปลี่ยนจากหัวมันเนี่ยให้กลายเป็นหัวไฟฟ้าจราจรแบบนี้เลย oh my god พวกคุณดูความใหญ่ของตัวมันสิใหญ่มากเลยนะเว้ยซึ่งใหญ่กว่าเลเวลหนึ่งอีกหลายร้อยเท่าเลยอะซึ่งจากที่พวกคุณเห็นว่าหน้ามันเนี่ยมันเป็นไฟฟ้าจราจรเว้ยซึ่งวิธีที่จะเปลี่ยนไอ้เจ้าตัวนี้ให้กลายเป็นไอเทมสุดโหดได้พวกคุณจะต้องกดไลค์มาภายใน3วิข้างหน้านะครับ3 2 1 oh my god ตอนนี้ Siren Head level ที่ 2 มันได้เปลี่ยนไปเป็นไอเทมสุดโหดแล้วก็คือตัว Siren Head ที่มีไฟฟ้าจราจรแล้วก็หัวของมันที่มันคือไฟ เหลืองแล้วก็ไฟแดงอย่างนั้นหรอมันใช่มันสามารถทำอะไรกันได้อะผมว่าเราไปลองแกล้งพี่ทศต่อกันเลยดีกว่าไปเร็วไปเร็ว
หลังจากที่เจ้า Siren Head นะฮะได้ทำการหายตัวไปสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนผมได้ไปทำการ loot ของจากในปราสาทมาจนตอนนี้นะฮะบอกได้เลยว่ามีของเต็มตัวไปหมดแล้วนะครับนี่เลยฮะผมบอกเลยผมพร้อมที่จะบวกกับเจ้า Siren Head แล้วในวันนี้ทุกคนนะช่วยกันกดไลค์ตอนนี้นะครับทุกคนเพื่อที่จะบอกเลยว่าให้กำลังใจให้ทศพลนะครับผมแล้วจะได้ไปปราบเจ้า Siren Head ให้จงได้นะครับผม
และก็ถึงเวลาสำหรับ Siren Head ที่เป็นหัวไฟจราจรแล้วนะครับพวกคุณดูความตัวใหญ่ของมันสิและผมก็ยืนอยู่ข้างหน้าปราสาทของพี่ทศแล้วด้วยเป็นไงล่ะพี่ทศเห็นจริงหรือยัง
นี่มันเฮ้ยทุกคนดูเหมือนกับว่ารถจะติดนะช่วงนี้มันเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมมันถึงมี ไฟจราจรอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าทุกคนนี่มัน Siren Head ไม่ใช่ไฟจราจรนี่นะเอาไปกินเป็นไง เฮ้ย อะไรอะทำไมเมื่อกี้มันเอาใหม่เอาใหม่ที่เอาใหม่เอา หาเอ๊ะผมตาผ้ามัวป่ะเนี่ยยิงเข้าไปใหม่จึ๊บ เฮ้ยไปทุกคนมันหายไปได้ด้วยอ่ะนี่ผมหลอนหรือเปล่าเนี่ย
แล้วของในมือของผมมันคืออะไรอ่ะมันคือไฟฟ้าจราจรสีเหลืองอ่ะงั้นเรามาลองใช้ดูดีกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่ทศบ้าง3 2 1
เฮ้ยทำไมท้องฟ้ามันถึงกลายเป็นสีเหลืองหมดแล้วอ่ะทุกคนเฮ้ยแล้วนั่นอะไรอ่ะนั่นไฟโอ้ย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 ดีดีดีแล้วทุกคนทำไมมันถึงพ่นไฟออกมาได้ด้วยอ่ะนี่โอ้ยขึ้นมาได้ลงยังไงวะเนี่ยโอ้ยจริงสิผมมีน้ำอยู่ลงไปเร็วลงไปเร็วเฮ้ยโอเคทุกคนดูดิโอ้โหสะเก็ดไฟมันลอยเข้ามาแล้วอ่ะมาผมโอ้ no เฮ้ยหนีไปไหนได้หนีไปไหนได้นี่ไงนี่ไง โอเคทุกคนผมว่าตรงนี้น่าจะรอดอยู่นะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยมันไม่รอดทุกคนมันกำลังค่อยๆถูกพังทลายเข้ามาเฮ้ยแย่แล้วดูดิจะถึงผมแล้วจะถึงผมแล้วจะถึงผมแล้วนี่โอ้ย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 ทุกคนอยู่ไม่ได้แล้วปราสาทนี้เราโดนทำลายหมดแล้ว
หน่อยแน่พี่ทศหายไปไหนเนี่ยตัวจริงก็ใหญ่มากพอนะแต่ก็ยังไม่สามารถเข้าไปข้างในปราสาทได้ทีอะดูสิแค่ยิงไปก็ไม่โดนอ่ะโอ้โหโดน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 แต่ว่าพี่ทศมีไฟไอ้มีน้ำที่สามารถป้องกันไฟได้อะโคตรเซ็งเลยแต่จินคิดว่านะอย่างต่อไปเนี่ยจินจะทำการเปลี่ยนปราสาทของพี่ทศเนี่ยให้มันกลายเป็นสีเหลืองเหมือนกับว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มันกลายเป็นสีเหลืองเหมือนกับว่าบรรยากาศมันเป็นสีเหลืองยังไงล่ะฉะนั้นเนี่ยทำการเปลี่ยนปราสาทให้เป็นสีเหลืองเลยดีกว่าเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนเร็ว โอเคเรามาระบายสีปราสาทนี้ให้กลายเป็นสีเหลืองเลยดีกว่าแบบนี้โอ้ยอุ้ยอุ้ยติดบล็อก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 โอเคระบายต่อระบายต่อระบายต่อดูสิมันค่อยๆเหลืองไปแบบเหมือนธรรมชาติแล้วว่าไม่รอดแน่ปราสาทของพี่ทศเนี่ยเจอจินระบายสีเละเลยนะเนี่ยโอ้ my god ดูดิดูดิปราสาทมันเริ่มเป็นสีเหลืองหมดแล้วว่าโอ้โหมองจากทางไกลแล้วว่าไม่เหลือความเป็นปราสาทแล้วเว้ยตอนนี้เนี่ย
เฮ้ยทำไมปราสาทผมถึงค่อยๆกลายเป็นสีเหลืองๆไปเรื่อยๆอะทุกคนดูดิมันไม่เหลือความเป็นปราสาทอยู่แล้วมันเละหมดแล้วอะ น้อยเป็นฝีมือของนายใช่ไหมเจ้า Siren Head นี่นะแต่ว่านี่มันคือ Traffic Head หรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมเป็นไฟจราจรนี่เอาไปซะยิงเข้าไปยิงเข้าไปโดนฉันแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษอะไรเกิดอะไรขึ้นอะ เฮ้ยทำไมถึง ท้องฟ้าเป็นสีแดงแล้วทุกคนเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะอุ้ยเจ้า Siren Head จะพยายามพังปราสาทนี้แล้วทุกคนผมอยู่ไม่ได้แล้วทำไมมันตัวใหญ่ขึ้นอ่ะอ๋อไม่ใช่มันเดินอยู่ข้างบนอยู่ไม่ได้แล้วทุกคนอยู่ไม่ได้แล้ววันนี้นี่ปราสาทอยู่ไม่ได้แล้วทุกคนตอนนี้เพราะมันโดนพังหมดแล้วโอเคเอ้ยแล้วทำไมผมถึงโดนเอฟเฟกต์อะไรตัวผมค้างทุกคนดูดิเห็นไหมขยับไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยแย่แล้ว แล้วโอ้มันเข้ามาใกล้มากแล้วทุกคนเดี๋ยวผมมีอะไรไหมผมมีอะไรไหมนี่ไงเอานี่ไง Ender Pearl Ender Pearl ปาไปเลยปาไปเลยนี่เร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว โอเค
หน่อยแน่ตอนนี้พี่ทศหายไปไหนแล้วเนี่ยวิ่งหนีเข้าไปในป่าอีกแล้วว่ะแต่ว่าตอนนี้ตัวจินมันใหญ่เกินไปที่จะสามารถเข้าไปในป่าได้ฉะนั้นเนี่ยจินว่าเราไปสร้าง Siren Head ตัวใหม่เลยดีกว่าซึ่งตัวต่อไปเนี่ยจะต้องเป็นตัวที่ขาบางๆแล้วก็ตัวใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดขามันใหญ่เนี่ยมันไม่สามารถเข้าไปในป่าได้เว้ยแบบนี้เนี่ยและก็ตัวต่อไปสำหรับ Siren Head ตัวที่ 3 ก็คือ Siren Head ที่ขาบางๆแล้วก็ข้างบนนี้เนี่ยจะเป็นบ้านเว้ยซึ่งถ้าเกิดพวกคุณขึ้นไปดูเนี่ยมันจะเป็นบ้านผีสิงเพราะว่าถ้าเกิดพี่เราเข้าไปข้างในบ้านหลังนี้ใช่ปะจะถูกติดกับดักไว้ที่ไม่มีทางสามารถออกได้และพวกคุณจะต้องรอดูนะครับว่ากับดักนี้มันจะต้องน่ากลัวขนาดไหนอะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยการที่จะเปลี่ยน Siren Head ตัวนี้ให้กลายเป็น monster ขนาดโหดสุดดุร้ายได้พวกคุณจะต้องกดไลค์กันภายใน3วิข้างหน้า3 2 1 Oh my god และตอนนี้เราได้ทำการสร้าง Siren Head ที่เป็นบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรานำตัวนี้เนี่ยไปแกล้งวิธีกันต่อเลยดีกว่าไปเร็ว
โอเคทุกคนแล้วนี่ผมหนีมาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยเอ้ยมันมีไฟอยู่ด้วยทุกคนหรือว่าจะมีคนพยายามช่วยเราอยู่เฮ้ยเราจะได้เจอกับใครหรือเปล่าที่จะมาช่วยเราไว้เอาไว้ในวันนี้แล้วนั่นมันเฮ้ยมันมีเป็นบ้านเหรอทุกคนทำไมทุกอย่างมันถึงมืดขนาดนี้ดูดิโอเคงั้นเดี๋ยวเราเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โอเคเข้าไปในบ้านก่อนเข้าไปในบ้านก่อนโอ้ยเอาล่ะโอเคทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในบ้านนี้ไปก่อนละกันนะหวังว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะโอเคเดี๋ยวผมนอนแล้วนะโอเคนอนนอนนอนเฮ้ยทำไมบ้านสั่นน่ะเฮ้ยแย่แล้ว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 เฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นโอ้ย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 โอเคทุกคนดูเหมือนว่าแผ่นดินไหวมันจะหยุดลงแล้วนะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทุกคนเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันหน่อยไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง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 เฮ้ย โอ้เมื่อกี้นี่ ทำไมอะโอ้ นี่คืออะไรครับเนี่ยบ้านเราโดนยกออกไปแล้วเหรอแล้วมันมีขามีอะไรอ่ะนี่คือ Siren Head เหรอทุกคนนี่มันยังตามหลอกหลอนเราอยู่อีกเหรอเนี่ย
เดี๋ยวนะไม่ได้การแล้วตอนนี้พี่ทศวิ่งออกจากบ้านเราไปแล้วเราต้องรีบสิงตัวนี้ก่อนเลยดีกว่าเข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเดี๋ยวนะแล้วตอนนี้พี่ทศหายไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อถ้าเกิดจินจะไม่ผิดพี่ทศน่าจะวิ่งไปทางนี้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ พี่ทศอยู่ไหนอุ้ยนี่ไงเจอแล้วไปเร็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 วพวกคุณดูท่าวิ่งของจินดิวิ่งโคตรเร็วว่ะไปเร็วไปหาพี่ทศเลยดีกว่า
แล้วนั่นบ้านเราเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่บ้านเราขยับได้แต่ได้ยังไงแล้วเนี่ยเฮ้ยมันขาเหมือนแมงมุมเลยทุกคนแย่แล้วนี่คือบ้านที่เราวิ่งหนีเข้าไปเมื่อสักครู่นี้จริงๆแล้วมันคือ Siren Head แต่ เฮ้ยมันยิงอะไรออกมาได้ด้วยวะโอ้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 เดี๋ยววิ่งหนีขึ้นมาต้นซากุระเนี่ยต้นซากุระเนี่ยไปวิ่งขึ้นไปอีกวิ่งขึ้นไปอีกนี่มันยังเฮ้ยยังตามมาอยู่อีกเหรอทุกคนดูดิมันยิงอะไรออกมาไม่รู้ว่าเขียวๆแบบเนี้ยมันเหมือนกับจะเป็นลมหรือว่าจะเป็นอะไรเฮ้ยแต่ตอนเนี้ยผมเนี่ยแหละจะเป็นลมแล้วฮ่าฮ่าโอ้โอ้โอ้วิ่งหนีมาวิ่งหนีมาวิ่งหนีมามันยังตามเรามาอยู่ไหมเนี่ยทุกคนไหนดูซิไหนดูซิโอเคทุกคนผมว่าตอนนี้เราหนีสำเร็จแล้วนะใช่ไหมเราไม่เห็นแล้วใช่ไหมดูดีๆที่มันมืดอ่ะมันมองยากนะฮะไปไปไปเดี๋ยวเราวิ่งหนีไปก่อนเผื่อไว้เผื่อไว้
หน่อยแน่พี่ทศวิ่งหนีจินไปได้ไงอะโคตรเซ็งเลยฉันอันเนี้ยตัวต่อไปจะเป็นตัวที่โหดที่สุดสำหรับ Silent Hill ก็คือ Silent Hill ระดับที่ 4 ก็คือ Silent Hill ที่ใหญ่ที่สุดยังไงล่ะซึ่งจินจะสร้างมันภายใน3ปีข้างหน้า 3 2 1 Oh my god ทุกคนดูความใหญ่ของ Silent Hill ตัวนี้ดิมันใหญ่มากเลยอะแล้วก็รูปร่างหน้าตาที่ขยะแขยงสุดๆไปเลยดูดิ Oh my god ถ้าเกิดพวกคุณอยากให้ Silent Hill ตัวนี้มันกลายเป็นจริงแล้วก็กดไลค์มาตอนนี้เลยครับภายใน3วิ3 2 1โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นอะเกิดอะไรขึ้นอะ โอ้ เรียบร้อย Siren Head ตัวนี้มันได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วดูสิ โคตรโหดฮะแล้วก็มีไฟฟ้าจราจรอีกแล้วรวมไปถึงมีบ้านด้วยอย่างนั้นเหรอ เราไปลองสร้างดูกันเลยดีกว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับ Siren Head ตัวนี้บ้าง แล้วก็ไปแกล้งพิทศกันเลยไปเร็ว
ทุกคนนี่เราก็วิ่งมาจนตอนนี้มันเช้าแล้วนะแล้วนั่นน่ะว้าวทุกคนมันคืออะไรอะมันเห็นอยู่ลางๆนะทุกคนแต่ว่ามันดูเหมือนจะเป็นปราสาทยักษ์อะดูดิโอ้โหแล้วมันไม่ใช่ปราสาทยักษ์ธรรมดาทุกคนมันเป็นปราสาทที่ดูเหมือนกับว่าจะมีความปราณีตนะฮะในการสร้างนะฮะแบบมันดูใช้มีชิ้นส่วนอะไรเยอะมากเลยนะโอ้โหผมไม่รอช้าผมวิ่งเข้าไปเลยผมว่าตรงนี้คือไม่ว่าจะ Siren Head ไม่ว่าจะ Skibidi Bomb Bomb Yes Yes หรืออะไรก็ตาม <laughs> จะตามเรามาไม่ได้แน่นอนนะครับโอเคมีใครอยู่ไหมครับทุกคนครับนี่จะต้องเป็นปราสาทของชนชั้นสูงแน่ๆเลยทุกคนดูดิโอ้โหคือเขาไม่ได้สร้างที่ห้องทานอาหารนะทุกคนมาให้แบบคนคนเดียวกินนะเขาให้แบบเป็นทั้งกองทัพทุกคนแล้วยังมีแบบที่นั่งของราชากับราชินีอีกด้วยโอ้โหเดี๋ยวทุกคนเราต้องไปรีบไปตามหาตัวราชากับราชินีหน่อยนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้หวัดดีเขาซะหน่อยนะโอเคโอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนดีกว่าข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นที่ที่ราชากับราชินีอยู่ไปขึ้นขึ้นขึ้นราชินี ราชาผมมาหาแล้วโอเคทุกคนโอ้โหห้องนี้คือห้องนอนหรือเปล่า แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่นะทุกคนไปไหนกันเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย นั่นตัวอะไร โอ้นี่มันคือ Siren Head ยักษ์เหรอเนี่ยทุกคนเร็วทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้ได้อะดูดิทุกคนน่ากลัวมากๆเลยอะแล้วตัวใหญ่มากๆโอ้ยเสียงอะไรอะโอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยแล้วนั่นหน้าจอผมเป็นอะไรอะว้า